สำหรับใครที่มีลูกค้าอยู่แล้วแต่อยากจะทำอย่างไรให้ลูกค้านะคะวนกลับเข้ามาซื้ออีกนะคะวันนี้โค้ชมีเทคนิคดีๆนั่นก็คือคุณอย่าลืมการโปรโมทนะคะการโปรโมทแล้วเราจะโปรโมทยังไงล่ะลูกค้ามาซื้อแล้วก็จากเราไปหนึ่งในวิธีที่จะทำให้ลูกค้าเก่าวนกลับมาซื้อนั่นก็คือคุณควรจะทำการตลาดใน ไลน์ โอ เอ หรือว่า ไลน์ Official Account เพราะเพราะ ไลน์ เนี่ยนะคะแบบว่าคือคุณเห็นอยู่ทุกวันไหมมันจะเด้งเด้งเด้งมันหนึ่งเหมือนเป็นคนในครอบครัวดังนั้นเนี่ยการที่เราโปรโมทเข้าไปใน ไลน์ เนี่ยจะทำให้ลูกค้าเก่านะคะหรือว่าฐานแฟนของเราเนี่ยกลับเข้ามาซื้อซ้ำเพราะว่าเมื่อไรที่ลูกค้าเริ่มเข้ามาเนี่ยคุณอาจจะแบบเฮ้ยการตลาดนิดนึงอย่างเช่นมีการไปสแกน คิว อาร์ code อย่างเงี้ยนะคะเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสแกนแล้วก็เวลาเรามีโปรโมชั่นเนี่ยเราจะกลับไปบอกเขาอีกเนี่ยมันก็คงยากถูกไหมแต่ถ้าเมื่อไรที่เขาสแกนแล้วเนี่ยลูกค้าเก่าของเราเนี่ยเราสามารถทำการตลาดด้วยการโฆษณาลงไปแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยเห็นเราแล้วก็จะบริเวณนั้นถ้าเขากลับมาเขาก็จะวนกลับมาซื้ออีกนะคะแบบนั้นและเนี่ยคือสิ่งที่จะทำให้ลูกค้าเก่ากลับมาซื้อนั่นคือคุณอย่าลืมการทำโฆษณาใน ไลน์ โอ เอ นะคะสำหรับใครที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับการทำ ไลน์ โอ เอ อยากจะใช้ให้มันคุ้มหรือว่ามีอยู่แล้วนะคะอยากใช้ให้คุ้มและใครที่ยังไม่มีนะคะในการที่ต้องการที่จะเก็บหรือว่าต้องการรักษาลูกค้าเก่าให้วนกลับมาซื้ออีกนะคะแนะนำเลยนะคะให้เรียนคอร์สนี้ค่ะขายด้วย ไลน์ โอ เอ นะคะตอนนี้มีราคาอยู่นะคะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทเหลือเพียง สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทพิเศษภายในเดือนนี้เท่านั้นนะคะและทักมาได้ที่ แอท มัมมี่เลิฟทอล์ค ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ